วันนี้ก็ พามาดูผลงานอีกครั้งหนึ่งนะครับของทาง Why Buy นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โครงการ Ashton Asoke นะครับ ที่สี่แยกอโศกเลยนะครับ วันนี้พามาดูห้องแบบ สามสิบ ตารางเมตรนะ เป็น one bedroom นะฮะ ก็ต้องบอกว่า สามสิบ ตารางเมตรนี่เป็น สามสิบ ที่จัดออกมา ลงตัวมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ เพราะว่าที่นี่อย่างที่บอกอยู่ใจกลางไข่แดงของ ซี บี ดี เลยนะครับ ห้องก็ทำมาพื้นที่พอเหมาะนะครับ เดี๋ยวพามาดู detail กัน นะครับ โซนแรกนะฮะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นโซนทานข้าวนะฮะ ในลักษณะของงานตกแต่งเนี่ย ในโซนทานข้าวเนี่ย เราก็อยากจะ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางห้อง ก็อยากจะได้มันมีกระจก นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีการวางกระจกไว้ นะครับ พอกระจกเนี่ยก็ไม่อยากให้มัน เหมือนเรียบๆเพลนๆนะ ก็จะวางกระจกให้มันเอียงหน่อย นะครับ พอกระจกมันเอียงเนี่ยมันก็จะสะท้อนวิวข้างนอกเข้ามาในห้องด้วยนะครับ แล้วก็เราก็ทำกระจกให้มันมีกรอบ แล้วเราก็ซ่อนไฟด้านหลัง นะครับ อย่างนี้มันมีกระจกสี่แผ่นซ้อนกันอยู่ แล้วก็มีไฟอยู่ด้านหลัง มันก็ช่วยทำให้มุมตรงทานข้าวเนี่ยมันสว่างขึ้น นะครับ กระจกก็ใช้กระจกเงาทองนะ คีปธีม ห้องนี้มันจะดูหรูหรานะครับ แต่ดูแบบเท่ๆหน่อย นะครับ ถัดมาโต๊ะทานข้าวนะ โต๊ะทานข้าวก็เหมือนเดิมก็ วางชิดเข้าไปกับกระจกนะฮะ ตัว top เราก็ใช้หินอ่อนนะครับ Green Emporador นะ ก็จะเป็นสีเขียวออกเข้มๆนะ ให้มันดูเท่ๆเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ตัวขาโต๊ะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูก็จะเห็นว่า มันก็จะเป็นขาโต๊ะที่ดันชิดเข้าไป ทางทางผนังนะ เพราะว่าผมพยายามจะเปิดพื้นที่ทางเดินในห้องเนี่ยให้มันกว้าง มันจะได้รู้สึกกว้าง แล้วถ้าเราดันโต๊ะเข้าไปชิดได้เนี่ย ขาโต๊ะเราก็ไม่เกะกะตอนทานข้าว นะครับ ก็นั่งได้สองคนสบายๆนะ โต๊ะนี้ก็ แปดสิบ เซนนี่มาตรฐานเลยนะ แล้วก็เก้าอี้ก็ทรงแบบโค้งๆหน่อยรับตัวหน่อยให้มันเท่ๆหน่อยนึง นะครับ ก็พยายามจะ คุมธีมนะห้องนี้ให้มันดูเท่ๆนะครับ ถัดมานะครับไล่ถัดมาเนี่ยก็จะมาเป็นโซนของตัว living room นะครับ ก็อยู่ติดกันนะครับ ในส่วนของ living room เนี่ยโซฟาเนี่ยเราก็วางเป็นโซฟาตัว L นะ อันนี้เป็นตัว L ประมาณ สองเมตรยี่สิบ นะ ถือว่าโซฟาใหญ่เลย นะครับ นอนแบบ นอนสบายอ่ะ นั่งกันได้สามคนเต็มๆนะฮะ แล้วก็เป็นตัว L ด้วยอย่างที่บอกก็คือคนหนึ่งนั่งพาดขามาได้ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของโซฟาเนี่ยเราก็จัดเป็น sofa bed นะครับ sofa bed เนี่ยสามารถดึงออกมาได้ นะครับ เวลาดึงออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น ที่นั่งเต็มเลยนะฮะ อาจจะไว้นั่งดูหนังแบบ นอนอ่ะ เหมือนไว้นอนดูหนังหรือไว้นอนจริงจังเลยก็ได้นะฮะ ในวันที่แบบเพื่อนมาหาหรือว่ามีญาติมาก็อยู่ตรงนี้ได้ นะครับ ด้านหลังของโซฟานะฮะ เนื่องจากว่าห้องเดิมเนี่ยทางแอสตันเขาก็ติดวอลเปเปอร์มาให้แล้วนะ ทางเราก็เน้นว่าเราก็มาคุ้น นะครับ มาคุ้นสแตนเลสสีดำเข้าไปนะครับ ให้มันดูเป็น shape ขึ้นนะครับ ตรงข้างหลังนี่จะแขวนรูปเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดไปที่อยู่ริมหน้าต่างเนี่ยจะเห็นว่ามีกระจกเงาอยู่นะครับ ผมก็จะเอากระจกเงาทองเนี่ย ติดไว้ที่ริมหน้าต่างอีกอันหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวกระจกเงาทองเนี่ยมันก็ช่วยสะท้อนสะท้อนแสงสะท้อนวิวเข้ามานะครับ มันก็ทำให้ห้องมันดูมีมิติขึ้นนะ ก็เป็นสิ่งละอันพันละน้อยแหละที่ที่จะทำให้ห้องโดยรวมมันดูโอเคขึ้น นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตู้ทีวีนะครับ ห้องนี้อย่างที่บอกมัน สามสิบ ตารางเมตร พื้นที่มันไม่ได้เยอะ แต่ว่าเราก็พยายามจะอย่างวาง sofa bed วางตู้ทีวีขนาดใหญ่ไว้ให้ลูกค้านะครับ อย่างตู้ทีวีเนี่ย แผงเนี่ยก็เป็นลามิเนตลายหินอ่อนนะครับ เดี๋ยวพอเราแขวนทีวีเสร็จเนี่ย พวกสายทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกร้อยลงไปด้านหลัง นะครับ ลงมาอยู่ที่ด้านล่างของตู้ นะครับ สายมันก็จะลงมา คือเวลาแขวนทีวีเสร็จเนี่ยจะไม่เห็นสายระยงระยางเลย จะดูสวยเลย นะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่ที่ทำเอาไว้ ตัวตัวงานตรงนี้ก็เป็นลามิเนตนะครับ ด้านล่างก็เป็นกระจกเงาทองนะครับ ด้านบนก็เป็นกระจกเงาทอง นะครับ แล้วก็ใต้ตรงหินอ่อนเนี่ยเราก็มีเล่นแบบสะท้อนไฟไว้ นะครับ ให้ให้มันดูแบบมีมิติ มันจะดูมี layer ขึ้นนะครับ แล้วก็ตู้ทีวีที่เป็นตู้ทีวีจริงๆเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็ใช้แบบตู้ทีวีวางให้มันต่ำให้มันอยู่ที่พื้นเลย มันจะได้รู้สึกว่า มันโล่งนะครับ เพราะพอเรากดของให้มันลงไปเตี้ยเนี่ย เวลาเราเดินในห้องเราจะรู้สึกว่ามัน มันโล่งขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นการเหมือนหลอกมิติคนให้มันรู้สึกว่าห้องมันกว้างขึ้น นะครับ แล้วก็อย่างตู้ทีวีเนี่ย top ก็เป็นหินอ่อนนะครับ อันนี้ก็ top หินอ่อนแบบ white วาลคัสนะ พวกโค้งมุมต่างๆเนี่ยที่เป็นทางเดินเนี่ยเราก็จะมีปิดเป็นมุมโค้งไว้ให้นะทำเป็นมุมโค้งไว้ให้ นะครับ มันก็จะเป็นฟังก์ชันที่ที่ค่อนข้างครบ สังเกตว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้เยอะ แต่ว่า เราเราก็ใช้ให้มันเต็มที่นะฮะ ในส่วนของริมถัดมานะตู้ตู้ทีวีถัดมาก็จะเป็นตู้โชว์นะครับ ในตรงตู้โชว์เนี่ย ผมก็จะ <coughs> ต่อกันมาจากหินนะครับ ก็ต่อมาเป็นตู้โชว์ ตัวตู้โชว์เนี่ยพยายามจะใช้สีไม้ สังเกตว่าห้องเนี้ย <coughs> ของมันจะดูตุ่นๆนิดนึง ของที่โครงการให้มามันจะพื้นมันจะสุดสีตุ่นๆ ก็เลยใช้ไม้ให้สีมันสว่างหน่อยนะครับ มันจะได้ดึง mood and tone ให้มันดูสว่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ตู้โชว์เนี่ยเราก็ซ่อนไฟด้านใน นะครับ พวกชั้นวางก็สามารถจะปรับได้นะครับ จะปรับระยะปรับระดับได้นะครับ มีไฟอยู่ด้านใน ตัวชั้นวางเนี่ย top ก็เป็นลายหินนะครับเป็นลายหินอ่อนสีเดียวกับตัวนี้นะครับก็จะทำให้มันดู lightweight ขึ้นนะฮะดูตู้นี้ตู้นี้ถ้ามันสีเข้มด้วยเนี่ยห้องมันจะดูหนักแต่ว่าเราวางตู้นี้เป็นสีอ่อนมันจะดูดูสว่างขึ้น นะครับแล้วก็ของโชว์ก็ว่างไปนะก็หาของโชว์สวยๆส่วนพวก บานต่างๆก็เก็บของด้านในได้นะครับก็พยายามทำให้มันมีที่เก็บของที่โชว์ของอะไรให้ให้มันครบฟังก์ชัน นะครับโอเค ส่วนม่านนะม่านเราก็จัดม่านให้มัน ให้มันเต็มพื้นที่นะม่านก็สูงแล้วก็ มองวิวไปข้างนอกนะครับ โอเค ถัดมานะครับหลังจากส่วน living dining แล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูในส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนี่ยก็อย่างที่บอกสามสิบตารางเมตรแต่ว่ามันได้ฟังก์ชันที่มันกั้นครึ่งเลยนะก็คือห้องนอนใหญ่ ห้องนอนกับตัว เอ่อ living room เนี่ยมันอยู่แยกขาดกันนะครับมาโซนแรกในงานดีไซน์ก่อนก็คือโซนของหัวเตียงนะฮะเนื่องจากว่าห้องเนี่ยพื้นที่มันไม่ได้เยอะมาก นะครับก็วางเตียงห้าฟุตให้ นะครับแต่ทีนี้ตรงหัวเตียงเนี่ยเราก็ปลูกขึ้นมาเป็น skirt นะครับแล้วก็วิ่งยาวไปสุดเลยนะครับแล้วก็มีการซ่อนไฟนะก็คือตอนกลางคืนเนี่ย ลูกค้าก็สามารถจะ เดินลงมา จากที่นอนก็เปิดปิดไฟหัวเตียงได้เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนเป็นไฟหัวเตียง นะครับในดีไซน์หัวเตียงเนี่ยเราก็จะกรุเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะฮะตัวนี้ก็หาลายหินอ่อนที่มันออกเทาๆอ่อนๆหน่อย นะครับแต่ว่าเน้นลายที่มันดูแบบ ให้มันดูออร์แกนิกอะนะเพราะว่า กระเบื้องบางยี่ห้อเนี่ยดูแล้ว ลายมันดู fake ๆอะผมก็พยายามเลือกลายที่มันดูเหมือนหินจริงที่สุดนะครับแล้วถัดจากกระเบื้องไปริมตรงนู้นก็จะเป็นกระจกเงานะครับในกระจกเงาเนี่ยก็มีการแขวนโคมไฟให้มันห้อยลงมานะครับมันจะได้ดูมี layer นะห้องห้องตรงนี้ถ้าทุกอย่างมันวางกับพื้นหมดมันดูธรรมดาไปนี่ก็ มีการแขวนโคมไฟหน่อยแล้วโคมไฟเนี่ยก็พยายามเลือก shape ที่มันเป็น แนวตั้ง นะครับให้มันกินพื้นที่แนวแนวตั้งเยอะๆนิดหนึ่งนะครับ ถัดมาในส่วนของหัวเตียง นะครับหัวเตียงเนี่ยก็จะอันนี้จะทำหัวเตียงเป็นแบบเรียบๆเป็นแบบแค่ชั้นวางของ นะครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้เยอะไม่อยากไปใส่อะไรให้มันดูแน่นนะเผื่อว่าลูกค้าจะเก็บอะไรด้านล่างก็เก็บหนังสงหนังสืออะไรก็ยังเก็บด้านล่างได้ด้วย นะครับหัวเตียงก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับเป็นลามิเนตลายหินอ่อนเหมือนกัน นะครับถัดมานะฮะถัดมาตรงมุมตรงเนี้ย เราก็จะทำเป็นส่วนของโต๊ะแต่งหน้าด้วยนะครับเพราะว่า เปิดประตูมาเนี่ยมันก็ มันก็ไม่ได้ชนตรงโต๊ะแต่งหน้าตัวนี้นะฮะก็ใช้ใช้พื้นที่ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นโต๊ะแต่งหน้านะฮะ มุมนะฮะก็พยายามใส่มุมโค้งเพราะตรงนี้มันเป็นทางที่เราเดินประจำนะครับแล้วก็มีการ มีลิ้นชักนะครับ ด้านหลังก็เป็นกระจกเงานะกระจกเงาผมก็ใช้กระจกเงาให้มันเต็มสูงไปสุดฝ้าเลยนะครับมันจะได้ดูแบบดูครบอ่ะดูสมบูรณ์ นะครับในส่วนของตู้เสื้อผ้านะอย่างที่บอก สามสิบตารางเมตรพื้นที่มันไม่เยอะแต่เราก็พยายามทำตู้เสื้อผ้าให้มันใหญ่ที่สุดเท่าที่มันจะรับกับสเกลห้องวางเตียงแล้วเตียงเดินได้สะดวกตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่ที่สุดได้ประมาณนี้ ตู้เสื้อผ้าทำมาเป็นบานเลื่อนนะในห้องที่มันพื้นที่มันไม่ได้เยอะเนี่ย ทำบานเลื่อนเนี่ยมันก็จะเหมือนจะเก็บจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่อึดอัดนะไม่ใช่เปิดมาชนตรงชนตัวอะไรนะครับด้านในก็จะมีลิ้นชักให้ นะครับลิ้นชักนี่ก็บานใหญ่เลยนะ ด้านบนก็เก็บพวกกระเป๋าเดินทางได้แล้วก็มีราวแขวน นะครับส่วน หน้าบานเนี่ยก็ใช้กระจกสีชานะครับทำให้เหมือน คือส่องตัวเองได้แหละดูความเรียบร้อยได้แล้วก็ทำให้ mood and tone มัน keep mood and tone ด้วยนะครับไม่งั้นถ้าใช้กระจกธรรมดาผมว่าห้องมัน มันจะดูเหมือนสว่างสว่างเกินอ่ะมันมันไม่เท่นะครับมันไม่ได้ keep mood นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นราวสองอันนะครับก็จะเห็นได้ว่าบานเปิดบานอะไรก็เป็นบานเต็มเลยนะก็ใช้ ใช้สเปคให้มันเต็มที่ของของของพื้นที่นี้นะครับถัดมาในห้องน้ำนะครับในห้องน้ำห้องน้ำก็ไม่ได้ใหญ่มากนะก็เป็นแบบ โถสุขภัณฑ์เป็นอ่างล้างมือแล้วก็เป็น shower นะก็ถือว่าเป็นห้องสามสิบตารางเมตรแต่ว่ามันได้ห้องน้ำก็ ขนาดกำลังกำลังพอดีนะในการใช้งานก็ผมว่าใช้งานได้จริงนะครับไม่ได้ไม่ได้ติดขัดอะไร นะครับ ในส่วนของระเบียงด้านนอกนะครับในส่วนของระเบียงด้านนอกเนี่ยห้องเนี้ยสามสิบตารางเมตรเนี่ยมันจะมีระเบียงอยู่ตรงโซนนี้ตรง living ตะกี้ไม่มีระเบียงแต่ตรงนี้มันจะเป็นระเบียงนะ ระเบียงมันก็เป็นลักษณะแบบ semi outdoor นะคือ คือมีบานปิดอีกอันหนึ่งนะอยู่ตรงเนี้ยจริงๆก็เป็น ปลูกต้นมงต้นไม้อะไรได้เล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าเราจะเปิดทิ้งไว้ให้มันเหมือนเหมือนเป็นฟังก์ชันในห้องเลยก็ได้นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ดีไซน์ของทางคนใช้งานห้องนี้ว่าว่าจะจะใช้งานในตรงระเบียง semi outdoor แบบไหน นะครับ ถัดมา เป็นโซนหน้าห้องสุดนะฮะที่ไม่ได้พูดถึงแต่ว่า ก็โครงการเขาก็ให้ของพวกนี้มาทั้งหมดนะพวก ครัวต่างๆก็เป็นแบบเรียงกันนะเป็นซิงค์ ทำกับข้าวแล้วก็เป็น เตานะครับอย่างตัวซิงค์นี่เขาเนื่องจากว่าขนาดมันไม่ได้ใหญ่ซิงค์เขาก็มีปิดช่องให้ นะเพราะเวลาไม่ใช้ซิงค์มันก็เป็นที่เตรียมกับข้าวไปด้วย นะครับไมโครเวฟวางข้างบนส่วนฝั่งนี้ก็เป็นพวกตู้ลงทงรองเท้าอะไรกันไป นะครับโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับห้องแบบ สามสิบ ตารางเมตรนะ ก็เป็นผลงานตกแต่งที่ที่ Ashton Asoke นะ ก็เป็นคอนโดตัวท็อปของทางอนันดานะ พวกวัสดุต่างๆ ที่ผมเลือกมาลงในห้องนี้ก็เลือกมาให้มัน ให้มันเข้ากับตึกมันเท่ใช่ไหมแล้วก็พยายามจะดีไซน์ห้องให้มันดูเท่ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกรอบไม้สีดำหินอ่อน สีขาวหินอ่อนสี เข้มเข้มหน่อยอะไรเงี้ยก็ก็พยายามวางดีไซน์ให้มันให้มันครบนะฮะแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นการเก็บของการเป็น sofa bed นะครับการใช้พื้นที่เต็มประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยทางทางผมก็ออกแบบให้ให้มันใช้ได้เต็มพื้นที่แหละ เรียกว่าต่อตารางเมตรเนี่ย สองแสนกว่าเนี่ยให้มันใช้พื้นที่ได้จริงจังให้มันได้เต็มๆนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง YouTube Why Buy This Condo นะหรือว่าในไปดูในเพจ Facebook ก็ได้ Why Buy This Condo นะครับหรือว่าถ้าสนใจตกแต่งคอนโดนะมีคอนโดห้องเปล่าๆหรือมีคอนโดอยากให้ผมไป renovate ให้ผมไปทำให้เนี่ยก็ยินดีนะก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรกับ ไลน์ที่ขึ้นในวิดีโอหรือใน วิดีโอ description ก็ได้ นะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงอาทิตย์หน้าเนี่ยทุกอาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีการลงผลงานนะก็พาไปทัวร์ทุกห้องแหละนะครับก็ยังไงติดตามดูกันแล้วกันนะครับโอเควันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ